สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนสุบองสุบอนที่เข้ามารับชมบ้านปู่บอยพี่น้อง เฮามากินเฝอ แล้วเฮามาเจอผักขี้เหล็ก บาดนี้เฮาก็เลยเอาผักขี้เหล็กนำ บ่าวดาวกำลังเอา มีแต่ยอดงามๆ ขาวๆ พี่น้อง เฮาบ่ต้องไปหาตามห้วยอีกต่อไป เพราะว่าเฮาเห็นต้นนี้แล้ว นี่สวยงามมาก อยู่หมู่บ้าน ขึ้นกับบ้านนาโมงบ่นี่
ปิดแฟลชนะ
บ่เฮีย บ้าปากนางยังแดงอยู่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี รถไถ รถจักรเขาจอดไว้อยู่พู้นพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ มาเก็บผักขี้เหล็ก ป๊าด ความงามของมัน
มาในเหง้ามันยังเต็ม
ป๊าด ในเหง้ามันก็เต็มอยู่ อู้ ดึงลงมา ขี้เหล็กนี่ก็หมั่นเติบเนาะ เอาขี้เหล็กไปแกงใส่ ไปไว้อ่อมใส่หนังเนาะ มีไข่มดแดงแฮงกะแซ่บ เบิ่งแน่ยอดมัน มันขาวแล้วมันบ่ได้แดงได้นี่ แล้วเบิ่งสิต้มบ่เฮิงนี่ ยอดนี้หน่อยนี่ แฮงกะแซ่บนี่ เก็บผักขี้เหล็ก
งามแฮง แล้วก็สิแวะไปเล่นกันบ้านหลังสีเขียวพี่น้องเอ้ย เก็บผักขี้เหล็กแล้วก่อน
เก็บผักขี้เหล็กแล้วเฮาก็จั่งสิแวะเล่น
ไปเล่น
เล่นนำแม่น้องเทนลงมาก็เลยว่าสิแวะไปเล่นเนาะ จักดินไผนี่นี่
เขาจะขายล้านหนึ่งหั่นเด้
ปะติโธ่
นี่หน้านั่นเด้ นี่เป็นค่ายทหารเก่าได้บ่
บ่อนนั่นน่ะ ป๊าด เบิ่งในยอดมันหั้นนะพี่น้อง ความงาม ป๊าด โธ่ดาว อุ้ย งามอีหลี แม่นไอ้ค่อย เก็บผักขี้เหล็กไปอ่อมใส่หนัง ใส่ไข่มดแดง คือสิแซ่บ ไข่มดแดงนี่คือสิหาลำบากอยู่ เพราะว่ามันบ่ได้ไปแหย่ อุ้ย คันเว้าบ่อนนี้ไว้ค่ายทหารเก่านี่สิมีแต่บ่กล้ามาอยู่เด้อ ขนหัวยังลุกเลย
เป็นลูกปืน
หลายๆ อย่างเนาะ
นี่แดงเลย
อู้ มีบักม่วงน้อยเลยนี่ บักม่วงน้อยกำลังเป็น อันนี้ขออันฮ้านเฝอเขาเจ้าบอกว่า เอาไปเอาโลดแล้วเราอะ เขาบ่ได้หวงดอก แฮงกะเก็บแฮงกะแตกอันนี้นะ เบิ่งความงามของมัน งามอีหลี <laughs> เก็บผักขี้เหล็กจ้า อ่อมใส่หนัง มีแต่ยอด รสชาติมันเป็นแนวใด หลายคนก็ยังข้องใจอยู่ว่า มันอยากออกขมๆ ขมๆ นัวๆ อำลำหั้นนะ เพราะว่าเฮาแกงให้บ่าวดาวกินมื้อนั้น เฮาก็ติดใจเลย แต่เฮาก็บ่ค่อยแบบให้มัน อยากให้มันขมปานใด คันมันขมแฮงกินบ่ได้ นี่ยอดนี่ ป๊าดโถ งามอีหลี เอาให้ได้นะ <laughs> โอ้ย ยังไกล
โอ้ย
ได้น้อยเดียวนึง
ใบมัน
ยอดมันนี่ นี่
เอาไหม
ป๊าด อ่อนอ่อน
โอ้ย
บ่ได้ปีนพี่น้อง มื้อนั้นไปเอากับย่าเซิน อยู่พู้นแหละ เฮือนเพิ่นก็บ่ไกลกันดอกจากนี้
โอ้ คือมีแต่งาม
บรรยากาศบ้านๆ พี่น้อง ตามหมู่บ้านก็เงียบสงบเนาะ ไร้เสียงเพลง ป๊า มันคืออ้วนแท้ ตุกปุกอยู่ตรงนี้ ในกลุ่มเลยขี้ดิน บักม่วงบักงิ้ว ป๊าดโธ่เนาะ ถ้าอยากขายล้านหนึ่งพี่น้อง ดินที่นี่ฮอดไสนี่
ฮอดที่มีไฮ่มีนา จะปุ๊บลงมา ฮอดพวกนี้แหละ
ฮอดบ่อนของเจ๊อยู่
ฮอด บ่ฮอดใกล้เฮือนก่อน
ล้านหนึ่งเดียวบ่กล้ามาอยู่ <laughs> กลัวว่าสิ่งที่เฮามองบ่เห็น ป๊าด นั่นๆๆ ตัวนั้น ตัวนั้น ป๊าด ความงามของมัน
เอา
เขียวงามอุ้มทุ่มอยู่
นี่ ตัวนี้คืองามแท้
เออ เฮาก็เริ่มได้หลายแล้วได้ รถแม่เต้บ่ ป๊าด
อะไร
ยังตัดแฮงกะแตก
นี่ตกซะ
มีผักขี้ไห่นะ มันมีผักขี้ไห่ ไม่ขี้ไห่มันจะ ก้อยใส่หนังสดๆ ฮ้อนๆ จักบาทเด้เนาะ คือสิแซ่บแฮง ทางหลังเจ้าน่ะก็แม่นเด้อค่ะ โอ้ย สวนผักนี่เพิ่นปลูกอิหยังเนาะ ปลูกผักชี ผักบุ้ง เออ ผักบุ้งเพิ่นก็ปลูกเองเด้นี่เนาะ เบิ่งสวนเพิ่นก็ได้ นี่คือสวนผักของเพิ่น ผักบุ้งเพิ่นก็ตัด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 แล้วก็แตกออก ต้นบักหุ่งเพิ่นก็หลายเติบ พี่งาทั้งพี่ งาทั้งพี่ ต่ำๆ พี่
ใช่
นี่
ปิดเอาอะไรบ้าง
นั่น วางเหยียบเศษแก้วเศษหยัง ต้นตาลหลายๆ เลย ใครสิเป็นต้นผูเนาะ
เอาพอละ ยังหลายแต่
ของฟรีเอาเยอะๆ บ่ <laughs> ระวังเหยียบแก้วเด้อ ไปบ่ใส่เกิบมาแก้วแตก
จักหยอดตกไป
ฮะ บ้านน้องหลีดก็ลงไปทางลุ่มพู้น ข้ามไปอีกก็จังแม่นบ้านน้องหลีดพี่น้อง ไปทางไหน เป็นหนทางไปฮอดบ้านสีสว่าง บ้านน้องหลีด บ้านชื่อบ้านสีสว่าง สีสว่างนามง ใช้หยังขึ้นเด้อ มืดคืออยู่
อ๋อ หมดครบ หมดครบ หมดครบ
มีคนมาพักเหลี่ยมเพิ่น ถือดูเฮีย ได้หลายส่ำใดเลย ยังบ่พออีกเด้ เอาต่อ เอาให้พอเลย กินให้จุใจไปเลย มื้อนั้นเฮาก็กิน เริ่มอยากอีกแล้ว เป็นหยังสิบ่ตก ถือบัดนี้ เออ แวบไว้ขี้โพนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แวบไว้ แวบไว้ <laughs> เป็นล่ะ
เอา พอแล้ว
นี่เอานี่ มาถือเอา เด็กน้อยก็ไปโรงเรียน กำลังเริ่มไปโรงเรียน ได้หลายเติบแล้ว ย่างไปข้างบน แดดก็แล้ว พอแกงแล้วพี่น้อง ได้ครึ่งถุงยาง
ไป
เดินทางกลับบ่ ไปไสต่อ
ไปบ้านโนนสูง
ไปบ้านโนนสูงพี่น้อง บ้านหลังสีเขียว ลอดออกได้บ่บัดนี้ แล้วก็มากินเฟอแล้วก็ไปแวะเพิ่นเลยเนาะ แวะเล่นนำกันนั่นแหละ ลอด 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 อู้ ต้นดอกจำปานะ มาต่อกันพี่น้อง หลังจากไปเล่นบ้านโนนสูงแล้วก็มาอยู่เฮือนเจ้เกาเหลาเนาะ เพิ่นตึกปลา เพิ่นว่าเพิ่นฮ้องมากินก็เลยมาเลาะเบิ่ง โอ้ย เพิ่นยิงได้ตึกปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ได้บ่ ไปชมนำกันพี่น้อง เพิ่นฮ้องมากินปลาก็เลยมาเบิ่งเนาะ หนองเพิ่นคือสิหลาย เพราะว่าน้ำ ปลาสุดยอดเลย บาทเดียวจังจักโตเนาะ ตามมาเบิ่งนำกันกับเพื่อนเฮาก็บ่ได้ไกลกันดอกพี่น้อง ใกล้ๆกันนี่ เฮือนติดๆกันนี่แหละ อยู่บ้านหนองแต้ แต่เพิ่นขึ้นกับบ้านนาโมงเนาะ
กินเลยจ้ะ
ตัดกล้องมาจากสั้นๆนี่เด้อ ได้บ่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ตึกฟ้าบ่นี่
ได้กับบัวลาย
โธ่
โตบ่ใหญ่
ปลานิลพี่น้อง พอดีแหละ พอดีปิ้ง เอือบพริก หว่านห้ำบ่นี่นะ
ก็หว่านห้ำ
โอ้ เราตึกเก่งขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ยิ่งตึกแฮ
ว่ามีผู้ตึกให้กินเนาะ
ตึกเลยล่ะ อุ๊ย บ่อน บ่อน บ่อนแล้ว มานบ่ นั่น ม่วนอยู่ได้ บ่เคยตึกจักเทื่อดอกอันนี้นะ หาตึกบ่เป็น โตบ่ใหญ่ก็บ่เอาอ่ะ ถามใหญ่
ใหญ่
แม่น โอ้ ทั้งผู้บ่าวดาวกับเจ ต้องเลือกเอาตัวใดมันใหญ่ๆ ก็บ่ได้เลิกดอกเนาะน้องนี่ก็
หลายอยู่ โตบ่ใหญ่กับซองนี่
ควันเตาพี่น้อง เออ ฟังพุ่นน่ะเลิก เพิ่นปล่อยปลานิลเนาะ น้ำมันก็เขียวๆ
ทิ้งยาทิ้งแล้วบ่
ยาแล้วว่ะ อุ้ย มาเลยได้บ่นี่
จะปลาเนาะ ตัวใหญ่
ได้อยู่เด้
ใส่กับต้นหน่อยยังมันบ่
แล้วหักปล่อย
มันจะไม่จับทีละแสบเลย
ตัวนี้หน่อยนี่ ตัวใหญ่มาแล้วเนาะ ถึงแซ่บจับ กุ้งก็มีได้นี่ เต้นดอกๆอยู่
กุ้งก็บ่อึด
ดอก
เป็นแฮน่ะ
ผักขี้เหล็กก็ยังบ่ฮอดหน้าอยู่ มาเอาผักขี้เหล็กตั้งใจว่า <laughs> บ่แลงบ่แลงพี่น้องเอ้ย โอ้ยายทั้งนี่บ่อนบ่แม่นบ่ น้ำตีนซื่อ เราจริงจังขนาดนั้น เซียนตึกขนาด ตัวน้อยก็ปล่อย เอาแต่ตัวใหญ่พอดีกิน หึ เห็นแล้วได้ <laughs> ตัวน้อย โอ้ย งัว
ปล่อยละเลดเลยเนี่ย นี่ขี้เหยื่อลาย
หมานอยู่บ่เนาะ เอาพี่น้อง ได้แล้ว ตัวใหญ่ๆ อุ้ย
โอ้ย
หลุดมือซ้ำ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย หลุด
ตึกแม่เฮ้ย
เอาหลุดได้
ลง ลง
อะไรวะ
มันจะไปกู้เมื่อมันบ่ลงต้ม ไปมานี่บ่
แล้วปล่อยไปสามตัวบักใหญ่เลย
ได้ตัวหนึ่งมันหลุดมือครับ
ข้าวแล้วนะ
ฮะ
ไปปลูกข้าวบ่
โอ้ย มันขี้เหยื่อ
นี่ นี่ถือเลยนะ
ไม่ติ เห็นบ่ นั่น ได้อีกแล้ว <laughs> ดิ้นลงน้ำซะ อู้ ตัวนี้ก็ตัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs> เด่นลงมา พอดีปิ้ง คือเลิกจักโมงบัดนี้ โอ้ ทางคุณบ่ดาวพี่น้องกำลังเริ่มย่าง
หน้าบ้าน
มานบ่เนาะ เอาขึ้นแล้วได้พี่น้อง อุ้ย ตัวบักใหญ่นึง ปาดโถ สองสามโต ปาดโถ คือเลยได้ ปาดโถ ทางมา ทางมา
บ่ได้ ได้ให้มันหลักเลย ให้มันติดเลย
ปกติแหนี่มันห่าวก็ได้
ที่ห้าม
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
แล้วบ่มีผู้มากินเขาก็บ่เอาแหะเอาห้ามมาหวานแล้วตุกเลย
แต่หลายตัวเติบเลยได้ วันห้ามเลยคือนี่ เออ พอดีปิ้ง
มันมาเลยนะ เลยมันอยู่ในคอร์ส
ผู้คั่วปลาพี่น้อง บ่ยาวบ่ใส่ ใส่แต่
สวัสดีพี่น้อง
ต้มนะเอาน้ำมาต้ม
ย่างปลาพี่น้อง ยำในมะขามจะปวดแข้วเลย
แม่พารัต
ตากำลังย่าง มีแต่ประมาณส่ำนี้นะ
ประมาณ 10 ปลายโตจะฮอดโล
การกินเพื่อนในคลิปก่อนเด้
บ่กล้าแล้วนี่
เขาเจ้าสิบ่กล้ากินน้ำหั่นแหละ
กินไงกินดิบน่ะ
เอาร้อยแก้วด้วย
เอาขี้มันออกก่อน โอเคพี่น้องพอแล้วเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
ลุง